กดครับกดไม่ต้องลีลาครับ
ไม่ไปลงรถมาออกมาดิเฮ้ยอย่าเหลี่ยมอย่าเหลี่ยมเข้ามาอย่า
เหลี่ยมแม่มึงอ่ะกูเหลี่ยมอะไรครับกูไม่ยิงหรอกครับมึงอาจจะยิงกูอุ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยแบบนี้ก็ได้หรอ
อาลิเกเตอร์ ปัง หัว
ไม่พันยานะไม่พันยานะ
หัว เฮ้ย
ด้าน้องผมหน่อยชื่อว่าซีวิค
เฮ้ยแบบนี้ก็ได้หรอ
อาลิเกเตอร์ ปัง หัว
ไม่พันยานะไม่พัน
หัว
กูเกลียดอีสุนีหีดำ
ยานะ โง่
ไม่ถนัดเลยอ่ะไม่ถนัดเลยเอ็มห้าร้อยไม่หนัดเลยว่า
พวกมึงมาด่าเขาหาแม่มึงหรอฮะไอ้พวกพ่อแม่ไม่สั่งสอนนะไอสัตว์
แม่งไม่เนียนเลยนะเมื่อกี้คนรู้ไม่เนียนเลย ไม่หนัดอ่ะ มา
โง่ โง่
ไม่ถนัดเลยอ่ะไม่ถนัดเลยเอ็มห้าร้อยไม่หนัดเลยว่า แม่งไม่เนียนเลยนะเมื่อกี้คนรู้ไม่เนียนเลย ไม่หนัดอ่ะ มา
โง่เองโง่เองมึงอย่าโทษใครครับ
เกมเนี้ยยังไงกูโง่แม่มึงอ่ะเกมนี้แหละกูเอาจริงละ ถ้ากูแพ้ มึงด่ากูเลยลูกกะหรี่
เออ
นั่นแหละ
มึงรอดูเลยมึงรอดูช่องแชทมึงได้เลย ยังมึงมึงยังไม่ได้แพ้อะ
ไม่มีหรอกครับไม่ไม่หรอกคนดูยังไงมันก็รู้อยู่แล้วว่ากูชนะกะหรี่แม่มึงกูยังไม่ตายสัตว์คนดู
กูว่าแล้ว โอ้เฮ้ยโอ้โคตรเลื่อมไอ้เหี้ยวิ่งขึ้นมาไม่บอกอ่ะ อู้ ยังมึงมึงยังไม่ได้แพ้อะ
ไม่มีหรอกครับไม่ ไม่หรอกคนดูยังไงมันก็รู้อยู่แล้วว่ากูชนะ
คนดูจะดูไลยังครับโคนีอุสอดครับสี่กับนิโกเล
กะหรี่แม่มึงกูยังไม่ตายสัตว์คนดู
กูว่าแล้ว
วเอามาโชลุงฟลุกฟลุกฟอก
โอ้เฮ้ยโอ้โคตรเลื่อมไอ้เหี้ยวิ่งขึ้นมาไม่บอกอ่ะ อู้ ไม่ได้เก่งอะไรหรอก เว้ย
พี่จะหนึ่งถึงหนึ่งเปล่าผมจะสร้างนะพี่ศรรามสุดหล่อผมจะเล่น
โคตรเหลี่ยมเนาะ ไม่
โทษทีนะครับจัดเม็ดเดียวเลยเหรอไม่เนียนเลยนะเมื่อกี้
พี่ครับผมชอบพี่ศรรามมาก
ไม่ได้เก่งอะไรหรอก เว้ย โคตรเหลี่ยมเนาะ ไม่
โทษทีนะครับจัดเม็ดเดียวเลยเหรอไม่เนียนเลยนะเมื่อกี้ คืออยากลงเป็นนวลเนียอะไรเงี้ยไม่เนียนเลยนะ
มึงวิ่งขึ้นมาไม่บอกอ่ะโอ้
อะไรครับมันต้องบอกที่ไหนมึงอะแหละปากตอแหลในซัดบอกกูวิ่งขึ้นมาไม่บอกมันนั่นแหละจะวิ่งขึ้นมายิงกูเลยกูรู้กระโดดออกมาเนี่ยกูรู้เลยจะยิงกูละเออเราบอกแบบบอกบอกตัวเองว่าวิ่งมาไม่บอก
มึงมา โอ้มึงมาให้นะพูดอยู่นั่นแหละอิสุนีโอ
เฮ้ยสัตว์มึงลามปามอะไรเยอะมาก มาดิเฮียมึงมาดิ มา
เฮ้ย
เอา เฮ้ย
หัวลั่น เอ้า ซุนีตายแล้วเหรอน้ำเดียวเองนะ
เว้ยแม่งเมากูเป็นตัวเตือนเนี่ยไอ้ลูกกิ้งอะรู้เลยจะยิงกูละ บอกบอกแบบบอกบอกตัวเองว่าวิ่งมาไม่บอก
มึงมา โอ้มึงมาเถอะนะพูดอยู่นั่นแหละอิซุนีโอ้
เฮ้ยไอ้สัตว์มึงลามปามได้เย็ดมาก
ไอ้ศรรามไม่มีพ่อแล้วนิโกรคือใคร
มาดิเฮียมึงมาดิ มา
พี่ศรราม
เฮ้ย
เอา
ครับผมขอสาปแช่งให้ตระกูล
เฮ้ย
หัวลั่น
ชาญวิศววรกุลตายห่าตายโหงไปซะโดยเฉพาะ
เอ้า ซุนีตายแล้วเหรอน้ำเดียวเองนะ
เว้ยแม่งเมากูเป็นตัวเตือนเนี่ยไอ้ลูกกิ้งอะ
นายชาญโชคตายห่า อยากหนึ่งหนึ่งกับแบมแบมอะ
เมาแม่งไม่ตกประกอบกูจะซื้อเมาส์ใหม่ละ
เอ้า ตายแล้วเหรอน้ำเดียวเองนะ
น้ำเดียวแม่มึงอะน้ำเดียว น้ำเดียวคิดได้ยังไงวะ เออได้
กูให้สิบศรรามเลยสิบซุนีด้วยเอาดิกล้าปะล่ะ
ได้ มึงอย่าปาก คนดูกูขอพลังสถิตในกูหน่อยดิ
เอาเม็ดเดียวตายเลยเหรอ เฮ้ยเงียบมาเงียบ <laughs> เงียบมางง
โอ้ย
ไหม
มึงอย่าปาก คนดูกูขอพลังสถิตในกูหน่อยดิ
สรามน่ารักคิงคิงหน้าลิงบาบูคักคักจากสุนีหัวควย
เอาเม็ดเดียวตายเลยเหรอ เฮ้ยเงียบมาเงียบ <laughs> เงียบมางง
โอ้ยผ่านทางนรกครับผมอาจมีไม่มากแต่ขอสาปให้อยู่ในขุมนรกลึกสุด
เอา เงียบ
โอ้
นะครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยม
มางง
ขอตาไปอยู่ในขุมนรกกูหลุดลึกที่สุดแม่มึงอะขอตาไปอยู่ในขุมนรกลึกที่สุด
เฮียเอง รักพี่ศรรามนะคะ
โอ้มึงอย่าปากดิคนดูกูจะแพ้อยู่แล้วได้เย็ดมาก
เฮ้ย โอ้โหอัดตัวตายโอ้
ไอ้ซันนี่เป็นไงอะโดนหมาป่าขย้ำ
โอ้อัดตัวตายเกินมึงไม่ได้เก่งหรอก
กูฟากหน่อยนะมึงด่าเขามึงมีความสุขแล้วคนที่โดนด่าอะมึงคิดว่าเขามีความสุขหรอเขาโดนด่า
ใช่
พี่ศรรามมันตึงว่ะคนดู สองล้านสี่หมื่นสองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า ศูนย์ศูนย์หนึ่ง รักนะครับ
หัวแตกโดนกูยิงไอ้ซันนี่เป็นไงอะ
พี่ศรรามเล่นเก่งจังถ้าสู้สู้นะจุ๊บ
โดนหมาป่าขย้ำ
เก่งหรอก
จุ๊บสุนีสัตว์นรก
ไม่อะครับคุณหนูกูบอกเลยนะถ้ากูใช้แล้วหมาป่าเรามันออกกูบอกแล้วไงแวร์วูฟแล้วมันหอนเป็นไง
แวบูพ่อมึงไง
ควยสุนีกระจอกกระโปกกกกอยยาโยไกไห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 
พ่อมึงอะเป็นไงอะหัวแตกดิซัด
โอ้ยหัวแตกแม่มึงอัดตัวกูไอ้นรก
ไหไหหกกก
โทษทีนะครับ
ชาติชั่วสักสุนหมากูขอให้คนดูโดเนทด่ามึงแรงๆเด้อ
เฮ้ยแม่มึงไอ้สัสแค่นี้มันยังไม่แรงพออีกเหรอ
สุนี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 
เออยังไม่แรง
ไม่อะครับคุณหนูกูบอกเลยนะ ถ้ากูใช้ล่ามหมาป่าเรามันออกกูบอกแล้วไงแวร์วูฟเรามันหอนเป็นไง
วู้ แปรบูพ่อมึงไงเฮ้ย
พ่อมึงอะเป็นไงหัวแตกไปดิซัด
หัวแตกแม่มึงอัดตัวกูไอ้นรก
โทษทีนะครับ
ชาติชั่วสักทุนหมากูขอให้คนดูโดเนทด่ามึงแรงๆเด้
เฮ้ยแม่มึงไอ้สัสแค่นี้มันยังไม่แรงพออีกเหรอ
ซัด เออยังไม่แรง ตายแม่งนรกเจ็ดชั่วโคตรนะมึงไม่ต้องผุดไม่ต้องเกิดอ่ะ
แม่มึงกันเฮ้ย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 จัดเฮ้ยเอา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 
ไอ้ เว้ย
เอา ไอ้เหี้ยนรกเจ็ดชั่วโคตรแม่มึงอะ
ผมไม่ได้ผุดไม่ได้เกิดอ่ะโดนรถพ่วงชนตายแล้วอีกตัวนี้ทั้งครอบครัวมึงไงซัด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาดิ
มึงมาดิ โอ้ยเย้ ว่าง ว่างหัวแตก
เอาไม่เป็นเหี้ยอะไรเนี่ย
ตายแม่งนรกเจ็ดชั่วโคตรนะมึงไม่ต้องผุดไม่
สุนียา
แม่มึงกันเฮ้ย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 จัดเฮ้ยเอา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 
ต้องเกิดอ่ะ ไอ้
เอา
เว้ย
ไอ้เหี้ยนรกเจ็ดชั่วโคตรแม่มึงอะ
พี่สุนีครับเอ้ยไม่ใช่ใช่พี่ศรรามโนสองครับมีลูกชื่อสุนีเกล้าครับ
ผมไม่ได้ผุดไม่ได้เกิดอ่ะโดนรถพ่วงชนตายแล้วอีกตัวนี้ทั้งครอบครัวมึงไงซัด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาดิ
มึงมาดิ โอ้ย
ไอ้เต้าสุนีโดนกูหลอกเซิง
เย้ ว่าง ว่างหัวแตก
เอาไม่เป็นเหี้ยอะไรเนี่ย
ค่าน้ำครับน้องชายจุ๊บจุ๊บ
ควายมึงควายมึงอย่าโทษใคร <coughs>
ไอ้คนดูชิบหายด้วยว่ะ
โง่
เฮ้ยกูขอดิโจ้อย่าปากดีดิสัตว์
เอฟ ซี พี่นะใครติดตาม พี่ตั้งแต่ยี่สิบคนดูจนตอนนี้ไปถึงหลักพันสองพันรักพี่นะครับพี่ศร
ว้า
กูไม่ได้ดีหรอกอย่างอื่นกูก็ดีถามแม่ตัวนี้มึงดูสิ
รามสู้สู้คอ
โอ
ยิ้มกระชากใจหน่อยครับ
้ ไอ้ตัวมึงตอบไอ้กูมึงตอบ กูบอกให้มึงตอบ ไม่คนละเรื่องกูกูไม่เย็นแม่คนละครึ่งทางนี่สัตว์เอาไหม
มาดิ
กูถามว่าเอาไหม
มาดิครับคุณนีบุรีไม่ไกลหรอกครับเอาดิ
พี่สู้สู้นะครับพี่โครสหล่อเท่เลยครับพี่มาล
เว้ย ไม่ได้เก่งอะไรหรอก
ี
<coughs> สมเพศมึงไง
สุนีขายฮีโดนคนลงแขกสุนีกระรีฮีเน่าโดนควยเย็ดเป็นหนึ่งพันไม้ยมกคนกูเย็ดฮีแม่มึงอะ เล่นโง่โง่อย่างนี้อย่าเล่นเลยไอสัตว์
เดี๋ยวกูหาว่ากูโม้
เข้ามาพี่เศษสองล้านสี่หมื่นสี่พันสองร้อยหกสิบเอ็ดส่วนศูนย์
มึงดูตากู ตากูแดงก่ำ
เนโลอีซูนี่ควายา
เออทะลุไอ้วอลให้แบบนี้ก็ได้หรอ
เฮ้ยแล้วมันจ้าตัวกูอย่างเดียวเลยมันไม่มันมันมันไม่เท่แน่เฮ้ย
อีซูนีมันเย็ดกับตัวอะไรถึงได้ลูกออกมาเป็นลิงบาบูวะสุนีรักลุงตู่ลุงสุนีฆ่าน้องชมพู่
เอ้ยกูจะตายกูจะตาย ใจเย็นใจเย็นใจเย็นอย่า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  ล่วง
พี่ยิงหัวเก่งเกินอยากเป็นลูกศิษย์พี่จังเลยสู้สู้นะคะ เอฟ ซี พี่ศรรามคะพี่ศรรามหล่อส่วนคน
เออเมาหลอดเมาล็อกเมาล็อกเมาล็อก
ค่าลาบสุนีของด
โอ้โหี
หัวแตกกระบาลโยก
กดคองไอ้สัส
โทษทีแล้วกันนะครับพอดี
โอ้
ระดับมันก็ต่างกันแล้วอ่ะหัวแตกไปดิซัดเป็นไงอ่ะ
เว้ย แตกแม่มึงอ่ะ
กูบอกมึงละ
กูแตกแต่หีแม่มึงไอ้
สุนี
ไม่
ควาย
สุนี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 
ไม่เอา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 
ซัด
สุนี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 สอเสือสระอุ
อยู่ดีไม่ว่าดีนี่ กดข้างมึงเอาสไนกับกูไหมล่ะ
เฮเลนนน
ไงไอ้เหี้ย
แล้วแต่
สมเพศตัวมึงไอ้
มาดิกูขอแม่งเม็ดเดียวให้คนดูปากดิไอ้ซัดกูชอบว่ะ
มาดิ มาดิเอ้ยเอาสไนจริงนี่เนี่ย โคตรเรียบไอ้ซัดไม่ได้กลัวอะไรอยู่หรอก
ไม่ต้องแสดงก็ได้ครับกูขอมึงเม็ดเดียวอ่ะ
เออมา อ๋อเม็ดเดียวเลยเหรอ
เอาเขาไม่ตายเขาไม่ตายเจ๊เขาไม่ตายอะไรอ่ะเอาเอาเอาเขาไม่ตายนะเขาไม่ตายเอาเอาเป็นไรอ่ะคืออะไรอ่ะไอ้โปโปกูเจอโปกูรู้กูเจอโป ตอนไหนกูจะส่องว่าปฏิหีแม่มึงนี่กูยิงอ่ะยิงทีเดียวอ่ะตายหีโบ
ตอนนั้นกูเอาไปจ่อไว้ปากหีแม่มึงอ่ะแล้วก็ปล่อยไปทีเดียวอ่ะ
แม่มึงอ่ะ โอ้
ครบพี่ศรรามเลยสองล้านสี่หมื่นสองพันสี่ร้อย
ถึง ถึงได้มึงออกมาแบบนี้ไงไอ้เหี้ย
แล้วแต่
เก้าสิบห้า
มาดิกูขอ
สมเพศ
ศูนย์
แม่งเม็ดเดียว
ตัวมึง
ศูนย์หนึ่ง
ให้คนดูปากดีแบบนี้ซัดกูชอบว่ะ
มาดิ มาดิเอ้ยเอาสไนจริงนี่เนี่ย
ไง
โคตรเรียบไอ้ซัดไม่ได้กลัวอะไรอยู่หรอก
อย่าด่าเขาดิใช่ไหมอีซุนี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 อีซุ
ไม่ต้องแสดงก็ได้ครับกูขอมึงเม็ดเดียวอ่ะ
เออมา
นีอีซุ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 นี
เอา
อ๋อเม็ดเดียว
อย่าไป
เอาเขา
เลยเหรอ
ด่าแม่พี่เขาเลยครับคนเหมือนกันแต่เมื่อคืนซุนีเย็ดโหดมากเลยครับ
ไม่ตายเขาไม่ตายเจ็บเขาไม่ตาย อะไรอ่ะเอาเอาเอาเขาไม่ตายนะเขาไม่ตายเอาเอาเป็นไรอ่ะคืออะไรอ่ะไอ้โปโปกูเจอโปกูรู้กูเจอโป
อีซุนีอีซุนีอีซุนีอีซุน
ในนี้มีโปนะแปลกๆไอ้
ี
เอา
มึงโง่เองซื้อนี้มึงโง่เอง
เอาเว้ย
เอาเฮ้ยคอมกูค้างเอาเอา
เออคอมข้างเปิดโปรแกรมมาบ้าไอ้สัตว์
ถ้าเธอเบื่ออาร์โอ วีเรามี แอล โอ วี ของ อี ให้ด้วยนะจากแดกลำตะคลอง
เฮ้ยเมื่อกี้กูยิงเขาหัวมันไม่ตายได้ยังไงอะ โอ้
เฮ้ยคอมเมนต์อะไรล่ะ
อีสันขวานกระหรี่ซุนีโดนโร
พี่โจโนหนึ่งของวงการเกมพี่
โอ้
นัลโดโซหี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 
สอนรามใต้ตีนพี่โจ
โอ้
หี
เสมอโอ้โห
ใต้ตีนแม่มึงอะ
ดู กู
เออ
ตาย โง่ ดูครับดูคอมเมนต์ครับ โอ้ขอรักกู
โว้ย
พวกมึงจะไปด่าพี่เขาทำไมเขาทำไรให้มึงวะ
เออ
ตาย โง่
พี่ศรรามคะมองกล้องหน่อย
โว้ย
ตายห่า
ค่ะพี่หล่อ
กูไม่ไหวแล้วเว้ย
ตายโหงไว้ด้วย
มากเลยค่ะเอาทำไมปากกูตอแหลจังว่าอีซุนี
คนดู มึงมา มึงมาดิสัตว์
อยากหนึ่งถึงหนึ่งกับพี่อะ
มึงมา
ใครเป็นห่าเดี๋ยววะ
แม่มึงอ่ะ
ค้าง
มึงอย่าปากกูเดียวไอ้
เฮ้ยพี่คอผมค้าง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 พี่เนี่ย
กูตีอยู่จะแพ้อยู่ไหนเนี่ยไอ้สัตว์
ผมค้างเอาเอาเฮ้ยเอาเหลี่ยมเอา ผมค้างมันขยับไปได้เลย เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยไม่ต้อง
จังหวะนี้นะครับลิงบาบูนกับไอหมาแพนด้า
ผมค้างจริงผมค้างจริงพี่ โอ้โห ไม่ได้หัวอะไรเลยควยเอ้ยยิงตอนกูค้างตัด
กูเล่นกับมึงไหมไอ้สัตว์
ขอโทษพี่
เข้ามานะ สองล้านสี่หมื่นสี่พันสองร้อยหกสิบเอ็ด
อย่าด่าผมเนี่ย
กูเอาจริงละ เฮ้ยมึงอย่าปากกูเดียวไอ้กูตีอยู่จะแพ้อยู่ไหนเนี่ยไอ้สัตว์
พี่คอผมค้าง เฮ้ยพี่คอผมค้าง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 พี่เนี่ย
นี่อีซูนีหีเหม็นเล่นก็กากทำเป็นแอคเหมือนหล่อไอเวนควายกากกากบักปอบ
ผมค้างเอาเอาเฮ้ยเอาเหลี่ยมเอา ผมค้างมันขยับไปได้เลย
โอ้ยไม่ต้อง
เฮ้ยเฮ้ย
จังหวะนี้นะครับลิงบาบูนกับไอหมาแพนด้า
เฮลโลดูยูคัมฟรอมเมียนมา
ผมค้างจริงผมค้างจริงพี่ โอ้โห ไม่ได้หัวอะไรเลยควยเอ้ยยิงตอนกูค้างตัด
อีซูนีซูนีซูนีเล่นโง่
แม่มึงสั่งแม่มึงสอนหน่อย
อุ้ย
โง่ไปขายหีเถอะ
เฮีย ขอให้ตายห่าตายโหงเด้อพ่อแม่มึงครอบครัวมึงไอ้ชาโชคอะไร
โอ้
พี่รับครับ
ชาติชั่วน่ะตัด
<laughs> เฮ้ย
ขอให้มันกลับไปหาคนที่มัน
พี่สู้สู้นะครับผมเป็น
นะ
ลิงบาบูนกับหมาแพนดี้นะครับจังหวะนี้
แม่มึงลิงบาบูนมาดิ
มาสิมึงอยู่ไหนวะที่เดิมออกมาดิตัด
เมื่อกี้กูชนะนะกูเอาจริงเลย
ชนะแม่มึงไงเฮียเล่น
จริงๆแล้วกูไม่ได้อยากจะเอาจริงหรอก มาดิ มึงมาดิ
อยู่ไหนอะมึงมามึงอยู่ไหนล่ะกูบอกที่เดิมมาดิโอ้ย
เฮ้ยเล่นปืนกลได้ด้วยเหรอไอ้ตาดเอ้า
แม่ง
แม่มึงโอ้คิดได้ยังไงไว้คนดู
โอ้เฮ้ย เว้ย มึงอยู่ไหนวะที่เดิมออกมาดิตัด
เมื่อกี้กูชนะนะกูเอาจริงเลย
ชนะแม่มึงไงเฮียเล่น
จริงๆแล้วกูไม่ได้อยากจะเอาจริงหรอก มาดิ
ไปด่าแม่
มึงมาดิ
อยู่ไหนอะมึงมามึงอยู่ไหนล่ะกูบอกที่เดิมมาดิโอ้ย
เขาแต่ถ้ามีคนด่าแม่ของพวกคุณจะรู้สึกยังไง
เฮ้ยเล่นปืนกลได้ด้วยเหรอไอ้ตาดเอ้า
อีซูนีโดนนิกรุมเซิงจนปัจจุบันหีเท่าองค์อันนี้เรื่องจริงนะครับ
แม่ง
แม่มึงโอ้คิดได้ยังไงไว้คนดูหน้า
โอ้เฮ้ย เว้ยไม่ได้เก่งอะไรหรอกมึงอ่ะ
อย่าไปด่าพี่เขาเลยพี่เขาก็มีหัวใจ อีซูนี
<coughs> กลัวมึงแม่งแน่กูบอกเลย
เฮ้ยพี่สนามโคตรตึงอ่ะยิงเดียวหัว
อืม
ขอให้ครอบครัวของพี่ศรรามกับแม่สุนีเจริญเจริญนะครับและอย่าไปสนคำพูดของหมาน้อย
เฮ้ย มึงดูดิคนดูอะไรไม่รู้
โอ้ อี
ตอนเช้าสุนีขอทานอยู่หน้าโรงรับจำนำ
โอ้เขวเวลาทำไมรอนานจังเนี่ย อยากแพ้ว่ะโทษที
ไม่เดียว
เอาเฮ้ยไม่ตาย
เออ
เฮ้ยไม่ตายอ่ะ ปาระเบิดลงแม่งเลยซัด
ไม่ใจนักกีฬาหรือเปล่าไม่น้ำใจนักกีฬาเปล่าไม่น้ำใจนักกีฬาไปตัด
อย่าเลย
น้ำใจนักกีฬาไอ้โจ้
เต็มหัวอิซุนีตายหาตายโหงเอ้าน้ำเดียวเลยอิซุนีตายแล้วเหรอ
คุย น้ำเดียวแม่มึงอะ
น้ำเดียวเลยนะอิซุนีตายเลยเหรอ
แม่มึงอะน้ำเดียวเป็นพ่อเป็นแม่มึงอะไปไป
นี่อ่ะ
มึงไปไปกูแบนไอ้สัตว์ไป
เพื่อนริดดิกริดดิอ่ะ
มันหอนนะไอ้เหี้ย
ก็เมื่อกี้ไง
แล้วมันเห่าไอ้เหี้ย
รอมันเห่าดิมึงอ่ะ
ก็เมื่อกี้ไงหัวกระบาลโยก
หมาบ้า
เก็บมาล่ะเก็บมาล่ะ
พอจริงเลย
มาดิ
เฮ้ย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 ด่าพี่ศร
อยากแพ้
เม็ดเดียว
รามแรงเกินคนดูสองล้านสี่หมื่นสอง
ว่ะทษ เอาเฮ้ยไม่ตาย
เฮ้ย
พันสี่ร้อยเก้าสิบห้าศูนย์ศูนย์หนึ่ง
เฮ้ยไม่ตายอ่ะ ปาระเบิดลงแม่งเลยซัด
มีน้ำใจนักกีฬาหรือเปล่ามีน้ำใจนักกีฬาเปล่า
บริจาคเงิน
เดี๋ยวมัน
มีน้ำใจนักกีฬาไปสัตว์
ให้ลิงบาบูน
น้ำใจนักกีฬาไอ้โจ้
เต็ม
คุย
อ่ะพี่สุนีหนึ่งพันวอลเล็ตอ่
น้ำเดียวเลยอิซุนีตายแล้วเหรอ
น้ำเดียวแม่มึงอะไอ้สัตว์
น้ำเดียวเลยนะอิซุนีตายเลยเหรอ
แม่มึงอะน้ำเดียวเป็นพ่อเป็นแม่มึงอะไปไป
นี่อ่ะ
มึงไปไปกูแบนไอ้สัตว์ไป
คนที่สิบเอ็ดกศรรามอยู่ขอแช่งให้แม่มึงตายไอ้ลูกทรพีศรรามคือคนดีมีน้ำใจ
อ่ะ เออ ฮะ ใช่ อีเหี้ย แอคใหญ่เลยอ่ะไอ้เหี้ยนั่นแอคใหญ่เลยอ่ะ
อีสุนีมึงต้องตายห่าตายโหงนะไอ้นรกมึงสมควรตายไอความอีสุนี
มึงบอกตัวมึงเองอ่ะสมควรตายบ้านพ่อมึงสมควรตาย